ก็ออกรถกับที่โปรรถบ้านนะคะ ก็ได้รถจริงสวยตามสภาพที่ได้ดูในคลิปเลยค่ะ
บอกเลยครับ ถ้าหารถสักคันวันนี้นะ นี่เลยตอบโจทย์ดูแลรักษาง่ายนะฮะประหยัดน้ำมันครับ ประหยัดเงินไปเป็นล้านครับนะฮะกับเจ้าคันนี้เลยครับ ราคาป้ายแดง 2 ล้าน วันนี้มือ 2 629,000 บาท โอ้โห ได้ขับรถยุโรปนะครับ 118i M Sport สีบรอนซ์เงินสุดหล่อคันนี้ครับ ปี 16 ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะมือเดียวป้ายแดงนะฮะ ทรงแฮชแบ็กและได้ M Sport ได้ตัวท็อป โอ้โห ไม่ซื้อจริงๆหรอ มาดูกันเลยว่ารถมันสวยขนาดไหน มันน่าเสียเงินหรือเปล่านะฮะด้านหน้าครับเป็น M Sport เห็นไหมครับกันชนหน้านะฮะตะแกรงรังผึ้งต่างๆ สไตล์ M โอ้โห มาจากโรงงานเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED จากโรงงาน สภาพเลนนี่นะ โคมไฟดูความใสความสวย นึกว่าไปล้างโคมมาเปล่าครับ นี่มาจากโรงงานมาจากบ้านลูกค้าเลยครับ ลูกค้าคนเก่าใช้รักษามาก จอดในร่มตลอดนะฮะ รถถึงได้สวยขนาดนี้ ใครได้ไปนี่บอกเลยไม่ผิดหวัง มาดูด้านข้างกันครับ ล้อแม็กขอบ 18 ในรถไซส์เล็กคิดดูดิ ยางบางๆ ได้แม็กขอบ 18 M Sport 5 ก้านคู่ ดูซิ่งดูสปอร์ตมากนะฮะ แต่มันจะแลกกับความกระด้างนิดนึงนะ ยางบางแต่มันสวยอะนะล้อแม็ก5ก้านคู่ M โรงงานนะครับผม ล้อสภาพดีนะครับ เป็นสีแบบลมแบบลมเทาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะควันบุหรี่นิดหน่อยนะเห็นไหมมันจะไม่ใช่สีบรอนซ์นะ สภาพดีครับ ยางปี 21 ด้วยนะครับผม สีบรอนซ์เงิน ดูหล่อนะ มันดูสะอาดนะ ตอนเด็กๆผมได้ชอบนะรถสีนี้ แต่พออายุเริ่มเยอะ ผมมองรถสีนี้ชอบมากสวยมากอ่ะด้านข้างนี่เห็นไหมไฟก็เป็น LED มาจากโรงงานครับ รถสภาพดีนะครับ มาดูรอบคันก่อน ล้อแม็กด้านหลังก็เป็นยางขอบ 21 เหมือนกันนะครับผมมีรอยนิดนึงครับ รอยเบียดมานิดเดียวถากๆนะฮะ ใช้งานทั่วๆไป มีริ้วรอยเนาะ ตัวนี้เป็นรหัส F ใช่ไหมครับไฟท้ายก็เนี่ยฮะ นี่ เรียกว่าอะไร minor change แล้วเนาะตอน F มันมีรุ่นเก่าก่อนหน้านี้อีกไฟมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านท้าย M Sport เห็นไหมครับ มันก็แตกต่างไปถ้าไม่ M มันก็จะไม่มีนี่ฮะสีดำตรงนี้นะครับแล้วก็มีปลายท่อมาให้นะฮะเซ็นเซอร์มีมาให้จากโรงงาน ทรงแฮชแบ็กเล็กกระทัดรัดนะฮะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูหน่อย รถสวยมากครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะ อันนี้กล้องหน้ากล้องหลังนะฮะกล้องบันทึกภาพของ BM แท้นะครับตัวนี้หลายตังค์อยู่นะลูกค้าก็ไม่ได้ถอดออกนะให้มาด้วยติดรถมานะครับ นี่ครับรอยน็อตรอยไขฝาท้ายไม่มีถอดไม่มีขยับ สังเกตไหมครับว่าเราดูรถเนี่ยพวกภายในพวกนี้ครับมันฟ้อง รถใช้รักษาหรือใช้แบบสมบุกสมบันเนี่ยอย่างนี้ใช้รักษาริ้วรอยไม่มีเลยครับไอ้เจ้าเนี่ยตัวนี้เป็นแฮชแบ็กใช่ไหม มันพับได้นะ 60 40 เป็นลาบไปปึ้ง นี่เห็นไหม มันใช้งานอเนกประสงค์มากนะครับผม สภาพดีจังนี่ทุกอย่างอยู่ครบนะ ช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรต่างๆนานาอ่ะอยู่ครบหมดไม่ต้องกังวล นะครับ ปิดท้ายก่อน 118i โอ้โหสวยจังน่าใช้จัง นะ ผมว่าใช้ในเมืองนี่นะโอ้โห ดูเบาะดิดูเบาะแถวหลังดูความใหม่นะครับอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะสปาอย่างเดียวนะรอยนั่งรอยยับนี่นะดูโอ้โหใหม่จัดนะครับใหม่จัดต้องใช้คำนี้ครับ 600,000 กว่าบาทไม่ซื้อจริงหรอดูแผงประตูนี่ดูแล้วดูดีไซน์ของเขาเป็นสีดำใช่ป่ะอันนี้ใส่มาให้ดูสปอร์ตเห็นป่ะมือเปิดก็เป็นสีแบบเทาๆนะครับเป็นลายคาร์บอนนะนี่ล้อแม็กฝั่งขวาก็สภาพดีมีรอยเบียดนิดนึงกระเทาะเบาๆนะครับยางปี 21 ทั้ง4ล้อครับผ้าเบรกหนาๆเลย นะนี่ กระจกเดิมๆทุกบานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน สภาพดีนะครับคันนี้เบาะ ฝั่งคนขับ memory 2จุดนะฮะ2 mem นี่อ่ะเซตได้นะครับผมปรับไฟฟ้าเลื่อนไฟฟ้านะครับผมพื้นฐานอยู่แล้วอุปกรณ์พวกนี้นะครับน็อตประตูไม่มีไขไม่มีถอดซอกเดิมทุกอย่าง นะฮะสติกเกอร์คำแนะนำการเติมลมยางอยู่ตรงนี้แผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้กันกระแทกกันรอยอันนี้ยังอยู่เลยอะพลาสติกจากโรงงานพอเป็น M เห็นไหมครับก็จะได้โลโก้ M ตรงนี้แหละนะซอกเดิมทุกอย่างไปดูด้านหน้ากันหน่อย 1,500 ซีซีแต่3สูบ นะครับ เป็น feel เหมือน eco car รถญี่ปุ่นป่ะ3สูบแต่แรงนะเพราะมีเทอร์โบ ประหยัดน้ำมันแหละ ภาษีโคตรถูกเลยอย่างเงี้ย ฝาหน้าเปิดเข้ามาปุ๊บไม่มีรอยถอดรอยไขเดิมทุกจุดนะครับเครื่องยนต์ไม่เคยตกแต่งนะฮะ twin power turbo เอาใหม่เฮ้ twin power turbo 3สูบนะฮะลิ้นแข็งลิ้นแข็งอากาศหนาวนี่ครับห้องเครื่องเปิดเข้ามาเห็นไหมครับ สังเกตนะครับว่าเราดูรถซื้อรถสักหนึ่งคันเนี่ยตะเข็บต่างๆพวกนี้เห็นไหมครับเดิมๆจากโรงงาน marking เห็นไหมครับ คันไหนที่หลงเหลืออยู่เนี่ยยิ่งดูง่ายเลยนี่ครับมันไม่มีรอยไขรถถ้าอัดหน้าชนหน้ามาพวกนี้ต้องไขหมดแล้วนะเดิม ทุกจุด โห พี่เจ้าของเก่าเขาใช้รถรักษาจริงนะยอมรับเลยครับนานๆแบบพอเปิดห้องเครื่องแล้วแบบเราจะรู้สึกว่าแบบ เจอลูกค้าที่ใช้รถรักษาโดยที่เราไม่ต้องสปาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมาจากบ้านลูกค้าล้างสปานิดหน่อยนะ ก็ถ่ายให้ดูได้เลยครับ นี่นะ เฮ้ยสวยสภาพดี รถคันนี้รับประกันโครงสร้างนะฮะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเดี๋ยวผมจะเปิดขออนุญาตคันนี้เปิดให้ดูนิดหน่อยนะแต่รับประกันไม่ชนแน่นอนเพราะมันเปิดยากนะครับมันแน่นไม่อยากเปิดเดี๋ยวยางมันเสียนี่เห็นไหมครับรอยเป็นอาร์คกลมเรียงสวยนะครับผมซอกเดิมทุกอย่างนะอยากให้ดูพวกนี้ด้วยดูสันพวกนี้มองรู้เลยครับว่ารถเคาะมาทำมาชนหนักมาหรือเปล่านะครับผมได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับน็อตเดิมๆทุกจุดนะครับ ภายในเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เจ้า M Sport 118i คันนี้นั่งแล้วอึดอัดหรือเปล่ากับตัวของผมที่สูงประมาณ 176 นะครับ นี่ได้พวงมาลัย M 3 ก้านนี่ฮะโลโก้ M นี่แอร์แบ็กซาลาเปานะที่เขาเรียกกัน ระบบ control ต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหมครับพอเป็นภายในดำ แต่ตัดด้วยเนี่ย เส้นสายของเขานะผมว่านะเป็นลายคาร์บอนมันดูสปอร์ตจริงนะโอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบ นะ นี่ เกียร์เกอร์ใช้งานได้ปกติมีโหมดสปอร์ตโหมด eco นะฮะ traction control ต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ปกติดูผ้าหลังคาดิ โคตรใหม่เลยอันนี้ อันนี้ก็หลายบาทนะที่ผมบอกนะด้านหลังมีด้วยด้านหน้าใช่ไหมอันนี้เป็นของ BM แท้นะครับผม นี่ลูกค้าไม่เอาออกลูกค้าให้มาลูกค้าบอกเอาไปเถอะนี้ไปให้ลูกค้าคนใหม่นะครับ เป็นไง ชอบไหม ผ่อนเดือนละหมื่นหน่อยนิดๆนะ บอกเลยครับถ้าหารถสักคันวันนี้นะ คันเล็กๆใช้งานในเมือง ออกต่างจังหวัดบ้างบางครั้งนะฮะหรือจะซื้อให้ ลูกให้น้อง ใช้ขับไปเรียนนี่เลยตอบโจทย์ดูแลรักษาง่ายนะฮะประหยัดน้ำมันครับจอดง่ายเพราะคันมันเล็กนะครับวันไหนจะขนของก็พับเบาะมันลงไปอเนกประสงค์สุดๆนะครับ 118i M Sport ปี 16 คันนี้ 629,000 บาทย้ำอีกทีครับฟังไม่ผิดครับ 629,000 บาทราคานี้เอาไปเลยครับนะฮะก่อนปีใหม่รีบมาซื้อกันหน่อยนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาตามช่องทางต่างๆที่ผมมีเลยร้านเรามี Line แอด แฟนเพจ YouTube TikTok Line แอดอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้ย ได้ทุกตลอดเลยแต่ถ้าอยากโทรก็มีเบอร์ขึ้นไว้ตรงนี้นะฮะโทรเข้ามามีน้องเซลล์ที่น่ารักคอยรับสาย 24 ชั่วโมงเลยครับแต่ห้ามโทรมาจีบเซลล์นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะ ถ้าไม่อยู่กรุงเทพไม่สะดวกมาดูรถ มีบริการครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านครับซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวคำนี้ครับนะฮะร้านเราใช้มาตั้งแต่ช่วงโควิดเลยครับเรามีรถสไลด์บริการส่งถึงที่บ้าน เซ็นไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านนะฮะมีไฟแนนซ์บริการมากกว่า 10 สถาบันธนาคารเลยนะ ดอกเบี้ยต่ำดาวน้อยโอ้โหครบเซ็ต บอกเลยครับ รถคันนี้นะฮะมาเร็วไปเร็วแน่นอนถ้าสนใจรีบโทรเข้ามาครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า เดี๋ยวคอยดูครับมีรถสวยมาแนะนำอีกเช่นเคยครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดรถสวยนะเดี๋ยวจะโทรมาอ้าวขายไปแล้วเหรอติดตามกันไว้ครับมีรถเข้าใหม่ทุกวันแน่นอนครับ